วันนี้นะคะกับการที่จะเป็นแม่ค้าขายดีนะคะ ก่อนที่จะฟังเรื่องนี้นะคะ ขอรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้เจ๊จุงด้วยนะคะ <laughs> สิ่งสำคัญที่จะทำให้เราเนี่ยเป็นแม่ค้าขายดีนะคะ แล้วสามารถที่จะส่งต่อให้กับผู้คนกลับมาซื้อสินค้าของเรา หรือเป็นตัวแทนให้กับเรานะคะ ก็คือการที่เราเนี่ยต้องรู้จักการเป็นผู้ให้นะคะ ง่ายๆเลยนะคะ อย่างร้านดิฉันเนี่ยขายข้าวสารนะคะ เวลาเราจะจัดรายการสินค้าเนี่ยมันเป็นสินค้าที่เรียกว่า ขายแล้วเนี่ยคือขายดีนะคะ แต่ว่าต้นทุนเขาสูงนิดนึงนะคะ มันก็เหมือนกับกำไรเราก็ไม่มากเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเราจัดรายการสินค้าเช่นในช่วงปีใหม่แบบเนี้ยเราก็จัดโปรโมชั่นด้วยการให้ลูกค้าทุกคนที่คุณมาซื้อในร้านเราเนี่ยไม่ว่าคุณจะซื้อ 20 บาท หรือว่า 30 บาท หรือ 300 900 พันกว่า เราก็ให้ทุกคนจับรางวัลนะคะรางวัลของเราก็จะมีแชมพูสมุนไพร 4YL มีน้ำตาล มีข้าวสาร มีน้ำมันพืช คือแล้วแต่ในร้านเราเรามีอะไรที่เราจะมาจับรางวัลให้ลูกค้าได้เสื้อยืดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ออกมาจับรางวัล สิ่งที่เราได้ก็คือลูกค้าเนี่ยที่เขาจับรางวัลจากเราไปเนี่ยแล้วเขาอะเอาไปใช้ พอเขาใช้แล้วเห็นผลนะคะเขาก็สามารถที่จะบอกต่อว่าเออไปซื้อแชมพูร้านเจนี่มาใช้สิของเขาใช้ดีนะ ผมใช้แล้วผมดีดีผมนิ่มๆอย่างเงี้ยพอเขาบอกต่อปุ๊บเนี่ยเขามาซื้อต่อจากเรานะคะดิฉันขายแชมพู1ชุดนะคะ360 บาทนะคะ360 บาท คือแชมพูคู่ครีมนวดใช่ไหมคะแล้วเราก็ส่งต่อเขาเลยว่าเออน้องเอาไปช่วยโพสต์นะ ให้กำไรชุดละ65 บาทนะคะแต่ถ้าเอาไปขาย 5 ชุดเนี่ยได้กำไรเลยนะคะ130 บาทนะคะ เอ้ยขอโทษ 650 บาท 5 ชุดนะคะ เหลือราคาชุดละ 230 บาท เห็นไหมคะว่าสินค้าของเราเนี่ยก็ออกไปส่งต่อให้กับผู้คนได้ออกไปช่วยเหลือผู้คนได้นะคะ เนี่ยคือการที่เราเนี่ยต้องรู้จักการเป็นแม่ค้าที่เรียกว่าเป็นผู้ให้นะคะ เราให้เขาเราให้สิ่งดีๆกับผู้คนนะคะ แล้วผู้คนเหล่านั้นเขาเอาไปใช้แล้วเขาติดอกติดใจเขาก็จะกลับมาอุดหนุนเราเขาก็กลับมาส่งเสริมสนับสนุนเรานะคะ สิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือคุณต้องรู้ว่าสินค้าที่คุณขายเนี่ยเขามีคุณสมบัติอะไร แก้ปัญหาอะไรให้กับผู้คนได้บ้างนะคะ ถ้าสินค้าของคุณแก้ปัญหาให้ผู้คนได้เขาใช้แล้วเขาเห็นผลแน่นอนเลยค่ะ รายได้ของคุณมาอย่างมากมายมหาศาลเลยทีเดียวนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะเจ๊จุงแบ่งปันแบบบ้านๆค่ะ